สวยข้างบ้านเลยนะ
เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา วันฟ้าเปิด กำเนิดแห่งบุญคุณ เป็นต้นบุญพระคุณที่นำพา สวนธรรมแห่งนี้มีชื่อวงชัยยา ด้วยความเมตตาพระอาจารย์ผู้มีบุญ สมานศักดิ์ ด็อกเตอร์มหาเลิศศักดิ์ วุฒิยาโน ผู้มาเกื้อหนุน ฟ้าประทานมา ให้ท่านนั้นคอยค้ำจุน ตอบแทนพระคุณ แผ่นดินถิ่นบัวงาม
พ่อประสานใบหอมแต่ก่อนนี่ก็ ตอนนั้นเลาก็บวช อ่า เป็นเณรแล้วก็สึกออกมาแล้วก็เป็นพระ ไปบวช เป็นพระบาดแล้วก็ไป อ่า อยู่ อ่า จำพรรษาอยู่เขมราฐ บาดแล้วก็มาสร้างศาลา สร้างศาลาแล้วก็มาสร้างโบสถ์ ห้วย เทิง เทิงศาลานี่แหละ ศาลาหลังนี้ก็เลาล่ะเฮ็ดงานในบ้าน ใน ในบ้านนี่แหละ ก็ถือว่า อุ้ย โดนเติบเด้ หลายปีแรง ความดีของ เลาก็ โอ้ย เยอะ เออ เออ ถือว่าเยอะอยู่ เออ ความดีนั่น บ้านเมืองได้อาศัยไปเพิ่งอยู่ ได้ การเว้าการจาก็ เลาก็ดี แนวเพิ่นเป็นจารย์เนาะก็ดีอยู่ <laughs> จารย์ประสาน
คือพ่อใหญ่ประสานใบหอมช่วง เอ่อลาว เอ่อบวชเนาะ บวชแล้วก็ได้มา สร้างศาลาการประเรียนหลังนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยประมาณสิบเอ็ดหรือสิบสองเนาะต่อมา ก็มาเฮ็ด เอ่อศาลา หลังหลังใหญ่พุ่น อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าเรา ก็ก็สึกไปเนาะบัดเนาะ สึกแล้วก็ เอ่อช่วงเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้เฮ็ด โบสถ์โบสถ์ก็ช่วงนั้น เอ่อหลวงปู่ ปู่ปู่ผุยได้ได้เป็น เจ้าอาวาสช่วงช่วงที่เฮ็ดโบสถ์ที่หยังนะ เออก็ได้อันนี้มา แม่นแม่นเราเป็นผู้ใหญ่ เราก็ได้มา เอ่อ บูรณะ วัดวาอารามเราที่มัน เอ่อ หลังพุ่นล่ะศาลาหลังใหญ่พุ่น ก็ได้เฮ็ดมาตลอด นะครับก็ ถือว่าเราเป็นบุค เอ่อ คนผู้หนึ่งนะครับที่ สร้างบ้านแปลงเมืองมาเนาะพาลูกพาหลาน เอ่อเฮ็ด แนวใดบ่ดีก็ได้เฮ็ดมานะครับได้ถือว่า เป็นบุคลากร เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองผู้สำคัญอีกผู้หนึ่งเนาะ ได้เฮ็ดได้สร้างมา ผู้ลูกหลาน เอ่อเกิดมานำก้นน้องนุ่ง ก็ได้ อ่า สืบ เอ่อ ฮอยตาว่าฮอยปู่มา นำนำเพิ่นเรื่อยๆนะ ก็ ผมในฐานะที่เคยเป็น เอ่อผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ได้ เอ่อ บอกง่ายก็คือ น้ำห้อยน้ำห้อยที่เพิ่นเฮ็ดพาสร้างมานะครับแม้นเพิ่นสิเสียชีวิตไป ก็ยังมีความดี นะครับ พี่น้องเราได้ ได้เห็น เห็นเอ่อฮอยมือฮอยตีนไว้นะครับ
เออเพิ่นลุง บ่ได้เป็นจ้ำเป็นหยังคืออยู่บ้านดอกก็มีแต่ปู่นี่ล่ะ
เออ
ก็แม่เรา ทำอิฐมันก็มาหาแม่โต เราผู้เกิดรุ่นเราก็อันนี้รุ่น ก็มานำถิ่นนำฉายมาจั่งซั้นล่ะตั้งแต่กี้ก็จักแม่นไผตั้งแต่ก่อนหมู่ทางเราพู้นแต่ก่อนแม่
โอ้แต่ปู่สังกะสาย่าสังกะสีแกงแม่นไผล่ะลูก
เออ หมอลำวงเพิ่นมา อันนี้แต่กี้แต่ บ่แม่นสร้างอันนี้ใหม่ใหม่บ่
นี่ล่ะอันเฮาว่าเฮาไปเที่ยวอั่นมันหน่วยตั้งที่ดินตาม
บาดเพิ่นก็เจ็บท้องบ่ได้เว้าบ่ได้บอก
อืม
เจ็บท้องจนบ่ได้รำวงเบิดคืนสะแจ้ง
อืม
เป็นจั่งซั้นเดะแต่กี้ แต่ว่าหั้นบอกก็เคยก็บอกก็บอกมา เรื่อยเรื่อย ก็เป็นผู้รักษามาเรื่อยเรื่อย บัดหาเบิดหุ่นแม่ก็สิไผผู้บัด
แต่แต่เพิ่นสิเลือกเอา
แล้วแต่เพิ่นสิเลือกเอาแม่มานี่ก็พ่อใหญ่จ้ำเฮานี่แหละพ่อใหญ่จ้ำตายไปแล้วเพิ่นว่าให้แม่เป็นผู้รักษาแม่ก็รักษามาเฒ่าปานนี้บ้านก็แม่อยากเซาอยู่แม่ขึ้นบ่ได้ว่าแม่เฒ่าแรงบ้านก็ว่ากับผู้ใหญ่บ้านปีกายนี่กับพระครูเพิ่นก็ว่าบ่ให้เซาให้ตายเลยอยู่กับนี่เพิ่นว่าพระครูข้อยอยากเซาได้ข้อยไปบ่ได้ข้อยขึ้นบ่ได้ว่าผู้ใหญ่บ้านมันก็ว่าคือกันก็ว่าบ่ให้เซายามเป็นบุญเป็นหยังสิเขามาจังหันนำเราเขาย่อพาข้าวมาเขาก็กวดอยู่มีการมีงานในบ้านเขาก็แจกข้าวเอาเครื่องเอาหยังมาก็มาบอกอยู่
อืม
บอกให้เพิ่นรู้ย้านเพิ่นอยากได้ว่าเพิ่นเขาเฮ็ดอิหยังในบ้าน
อืมอืม
ก็มาบอกคือคนคือผู้ชายตายคือกัน
อืม
แจกข้าวคือกันเอาผัวเอาเมียก็บอกคือกันคันคันเอาเครื่องมาเปิดคันบ่เอาเครื่องมาเปิดก็แล้วไปบ่เป็นหยังหลวงพ่อนั่นแหละอยู่ข้างทางหั้นพ่อใหญ่ผู้เรียสุมตอนพ่อใหญ่ผู้เรียบวชก็จังว่ามันได้ลงจังมันมีต้นน้อยๆมึงเรื่องคนก็หล่อๆเอาบุญเอาหยังก็ได้
ตอนพ่อใหญ่ อืมบ่มีเนาะ
บ่คือแต่กี้แต่กี้มันหนาคือเบิดแล้ว
มาฟังเทศน์ก็ยำๆยิ้มๆอยู่นี่
อืม
มาแห่เขามันฟ้อนคือกัน
อืม
ของคำพูน
คนจับคนหยังก็พอไปได้อยู่ดอกดาบพยายามก็สิเชื่อมันเมื่อย
พลังชีวิต พลังที่มีจุดหมา
เหยียบอิหยังขอหลอกแหก็บ่ได้แล้วเจ็บ
ย พลังมีคำบรรยาย
ก็บ่ได้มันถอย
มากมายหลากหลายเหตุผล
ลูกนี่รอแห้งเว้ยจะจับมีเจ้าเจ้าเออ
สู้ทุกอย่าง
ก็บ่ชอบไม่ยายยาย
หากทางเรื่องราวของคน
ระวังแต่เราสิตก
สู้และอดทน
โอ้
สาธุลูกหลานโอ้ยยัง
ดิ้นรนค้นฝันกันไ
รอดีนะ
เออรอดีคุณพ่อประสานใบหอม
ป
เออ
มีน้ำตา
แล้วเดี๋ยวจักปีแล้วตาย หกสิบหก
บอกเล่าเรื่องราวชีวิต
มาซ้ำนั่น
ใช่ฟ้าลิขิต
อาจจะสร้างเจ้า เจ้าเฮ็ดอาจ
ชีวิตเหตุผลมากมา
เจ้าถือจังใดเจ้าจังค่อยสิเห็น
ย อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ
มรณภาพอืม
ให้ถึงจุดหมาย
สาธุให้เกิดดีถึงสุขเด้อพ่อลุง
วาดไว้ กลายเป็น จริง
ประธานเอ้ย ให้ขึ้นสวรรค์งองงองถึงละ
อืม
คือขึ้นไปแล้วบุปัน
เออขึ้นแล้วคนทำบุญหลาย
อืม
เออ คนสร้างหลาย
ก็วันเกิดคำมึงนี่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดคุณพ่อประสานใบหอม
เออเดือนมีนา
ชาตะ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มรณะ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมพศ
โอ้ตายก็ตายเดือนมีนา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
โอ้เกิด มือตายพร้อมกันเลย
หกสิบหกปี
พ่อตาเอ้ยให้ไปดีถึงสุขเด้อมื้อนี้วันเกิดได้ให้ถือเลขนี่ด้วย
อืมนั่นอยู่
มันจังสิได้กินได้ทานตัวมันบ่มีเงิน
บอกเลยแม่เนาะ
ถ้าเขาฝันนี่เด้อคัน ยังอยู่นำหมู่นี่เด้อ ข่อยบ่ข่อยบ่ย้านเด้ข่อยแนวเพิ่นก็เป็นวิญญาณเฮาก็เป็นคน มาก็แนมเบิ่งอยู่แนมเบิ่งบ่อยๆก็รอคือเก่า
เออเราคือเขา
อืมแต่ว่ายามตายนี่คือบ่ไปบอกลูกหลานแหน่อันเลขนั่นหึ มันยังอีกถือ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ไข่มดแดงกับเท่าก็สิเฮ็ดให้อาอาจารย์เลิศศักดิ์เพิ่นมาแต่ไส
แต่เดทติ
มาตำพ่อเดชอืมบ่ทันเพลเพิ่นนี่
เห็น
อ่ะเครื่องมันละหลายเว้ยเครื่องเท่านี่เนาะ
เมื่อไหร่เครื่องเออบ่บ่หลายดอกอืม
บ่แล้วบ่ทันได้เตรียมอยู่เว้ย
นั่นน่ะ
เอามาลงโอ๊ย
ตายแล้วทำความสะอาด อืม
มาบ่ได้กินได้ทาน
ลมลมอืมไม่ต้องละ อืม มันจะเก่า คนแต่กันกินเหล้าน้ำปลา น้ำปลามันจะไปตีกันตรงนี้อยู่ อยู่
มันไปใส่ที่นู่น มันไปใส่ที่นู่นบ้านนี้แหละ พูดบ้านทั้งเขา
พลังชีวิต พลังที่มีจุดหมาย ก้าวต่อไป มากมายหลากหลายเหตุผล สู้ทุกอย่างถากทางเรื่องราวของคน สู้และอดทน
อ่า
ดิ้นรนค้นฝันกันไป
เอาละ มันได้บุญละ
มีน้ำตา บอกเล่าเรื่องราวชีวิต
เออฟังแล้ว
ใช่ฟ้าลิขิต
เออ
ชีวิตเหตุผลมากมาย อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ
ได้บ่
ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง
ประมาณร้อย
มื้อนี้ลูกจะมาทำความสะอาดให้วันเกิดพ่อ
โว้ยมื้อนี้มาเฮ็ดบุญให้พ่อ พ่อก็ตายไปแล้ว มื้อนี้วันเกิดมื้อนี้ จะให้ได้บุญนำว่าซั่นเด้อเออ บุญได้กุศลนำว่าซั่นตายไปแล้วเฮ็ดบุญให้ลูกให้เต้าว่าซั่น เออมีความสุขความเจริญเด้อว่าซั่นนะอืม ได้บุญหลายๆ
มีน้ำตา บอกเล่าเรื่องราวชีวิต ใช่ฟ้าลิขิต ชีวิตเหตุผล
บ่ฮู้ได้ว่ามื้อนี้เพิ่นตรงกับ
มากมา ย
วันเพิ่น
อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใ
มาแต่วัดก็มาเฮ็ด
อ๋อมื้อนี้วันพระพร้อม
จ ให้ถึงจุดหมาย
ยายเพิ่นอันนั้นเพิ่นเป็นหวัดเพิ่นเพิ่นไข้
ที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง
ก็เลย เฮ็ดเอง
อย่าไปยอมแพ้
อยากน้องอยากมาโยม
อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ
นั่งนี่มาในโยมแม่เอาสวดมนต์ให้โยมแม่ฟังแหน่
ไปฉันพุ่นละไม่บอกเพิ่นว่าให้ไปฉันบ้าน
หมา ย
สวดมนต์ให้โยมแม่ฟังหน่อย
ที่วาดไว้ให้กลายเป็น
เอาบทอย่างน้อมงคลสูตรนะ
จริง ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็น
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จริง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กรณียมัตตกุสเลนะยันตังสันตังมัทังอภิสเมจา
สาโกอุโชจาโสโชจา
สวะโจจะสังวุตุอนาติมานีสันตุสโกจะสุปโรจะอาปกิจโจจะสัลลหุกวติสันตินริโยจะนิปโกจะอาปะกะโปกุเลสุนานุกิโต นาจากุทังสมาจเรกินจิเยนะวิญญูปะเรอุปวัตโย สุขิโนวะเขมิโนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เย
เยกิ
ปานาพุทธติตัสสวะทาวราวานาวเสสา ดิทาวาเยจาดิทาเยจตุเรวสันติอวิทุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตา
ภวันตุสุขิตตา
นาปโรปรามิโกเปตานาติมันเนตกาตจินังกินจิ ปายาโรสนาปฏิกาสัญญานัญญมัญญาสตุกมิชยา มาตายาธานิยังบุตังอายุสาเอกพุทธมนุรักเข เอวัมปิสาปพุเตสุมานาสัมภาวะเยปริมาณัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานาสัมภาวะเยปริมาณัง
พุทธังอโทจติริยัญจา
อาสัมปทังอเวรังสัพพตาเอทัญจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวัตสวิกตมิโท เอตังสติงอธิเทยาพระมเมตังวิหารังอิธมาหุ เดเทนจาโนปะกัมมาสีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินยเกตังนาอิจาตุกาปัสสยังปุณเรติติ อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริ งสปานิ
อาหิวิสิกาสต
ปฏิอุณานาทิสรภุมุสิกากาตามิราคากาตามิปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง สัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมม
ขันธานุภาเว
เวนะปิตกตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสพเพเตโรกาสพเพเต
ภยา
สพเพเตอันตรายาสพเพเตอวมังคลาสพเพเตตุนิมิตาสพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก
วันวัตโกสุขวัตโก
โหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุจุปัทวาอเนกา
อันตราย
ยาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติปะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง
พุทธิจยาสวา
สตวาสาจายุจชีวสิทธิภวันตุเต ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโป
สกุณาสสะโต
ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตัง
อวมัง
คลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
พลังชีวิต พลังที่มีจุดหมายเกินคำบรรยายมากมายหลากหลายเหตุผล สู้ทุกอย่างถากทางเรื่องราวของคน สู้และอดทน ดิ้นรนค้นฝันกันไป มีน้ำตา บอกเล่าเรื่องราวชีวิต ใช่ฟ้าลิขิต ชีวิตเหตุผลมากมาย อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง มีน้ำตา บอกเล่าเรื่องราวชีวิต ใช่ฟ้าลิขิต ชีวิตเหตุผลมากมาย อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง ให้ถึงจุดหมายที่วาดไว้ให้กลายเป็นจริง